สวัสดีครับ เอฟ ซี Channel โอรถมือสองครับ วันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์นะ พามาดูรถเข้าใหม่นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ คุ้ม คุ้มแน่นอนใครได้คันนี้ไปนะครับ คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus นะครับ เป็นตัว สี่ ประตู Prerunner นะครับ ที่สำคัญเกียร์ออโต้สีดำนะ แล้วเลขไมล์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไมล์แค่ สามหมื่น โลครับคันนี้นะ ไมล์สามหมื่น โล ราคาสวยด้วย ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวเราค่อยมามาฟังกันดีกว่า มาดูตัวรถดีกว่าว่าเป็นยังไง แต่บอกเลยว่าไม่มีชนหนักเข้ามานะฮะ ถ้าสนใจก็ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ มาดูกันนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวหน้าหล่อนะครับ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ ทะเบียน ห้าแปดสี่หนึ่ง คันนี้นะครับ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะฮะ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะครับ ไฟหน้านะครับสำหรับตัว E Plus ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นลูกแก้วมาพร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับ Daytime Running ไฟเลี้ยวไฟสูง Built in อยู่ในโคมหมดแล้วนะครับ ไฟตัดหมอกคันนี้เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ จะได้เป็น แอล อี ดี ไฟตัดหมอกสำหรับตัวรุ่น E Plus นะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าตัวหน้าหล่อเนี่ยจะเป็นโครเมียมตัดกับสีดำเงาด้านในเป็น Piano Black นะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นตัวช่องดักลมด้านล่างนะครับ ก็คือจัดลักษณะเดียวกันกับตัวกระจังหน้าด้านบนเลยนะครับ อันนี้เท่าที่มองนะครับ ไม่มีรอยเบียดรอยครูดเลย เพราะว่าลูกค้านะครับเขาบอกเองว่าเขาเขาใช้น้อยมาก นะเขาวิ่งไป ไม่เท่าไหร่เองนะครับ ใช้ไม่เยอะนะครับ ไม่มีรอยเบียดรอยครูดมานะโครงสร้างตัวรถเนี่ยเดิมแน่นอนนะ แล้วก็ตัวล้อนะครับ ล้อคันนี้ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับ เอ้ยพูดผิดแม็กขอบ สิบเจ็ด นะแม็ก สิบเจ็ด โอบรัดด้วยยางดันลอปนะครับ คันนี้ยางปี สิบแปด แต่ลูกค้าไม่ต้องตกใจ ออกรถกับผม ผมเปลี่ยนยางให้นะ ยางปี สิบแปด ผมเปลี่ยนยางใหม่ให้เลยนะครับ ติดต่อเข้ามา อ่ามาดูกันต่อใน part part ต่อไปนะครับ อย่างตัวบานกระจกนะครับ สิ่งที่ลูกค้าต้องระวัง นะ ไม่ใช่ระวังเนี่ยต้องสังเกตนะครับ กระจกอันนี้บานหน้าเป็น part เดิมจากโรงงานโตโยต้าอยู่แล้วนะครับ อันนี้บานหน้าไม่ได้มีเปลี่ยนเลยนะ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ มีตัวขอบคิ้วกันสาดตรงนี้ อันนี้เป็น part ที่ติดรถมาเลยนะ วัสดุอย่างดี นะครับ มือเปิดประตูรถนะ ทั้งสี่มุมเป็นโครเมียมหมดเลยนะ แล้วก็มีบันไดข้างมานะครับ อ่า อันนี้ผมจะให้ดูรายละเอียดภายในนะครับ เป็นโทนสีดำนะครับ ภายในเป็นโทนดำ ได้เป็นเบาะหนัง เอ๊ะมาดูใกล้ๆมา ได้ ได้เป็นเบาะหนังนะครับ คันนี้ เดินตะเข็บสีแดงครับ ภายในสีดำ นะ โครงสร้างเดิม นะครับ ลูกค้าไม่ต้องแบบว่าสงสัย เอ๊ะรถไม่น้อย อุบัติเหตุมาหรือเปล่า คันนี้ไม่เลย การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้ามั่นใจได้ รถสวย ตัวเบาะเนี่ยสภาพเนียนกิ๊บ นะฮะ ไม่มีขาด ไม่มีชำรุดเลย นะครับ เพียงแค่ลูกค้าสนใจนะ โทรหาผม ผมขึ้นเบอร์ให้ด้านล่างนะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นอกจากตัวยางที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ เรื่องประกันก็ขาดไม่ได้นะครับ ลูกค้าออกรถกับผมนะคันนี้นะ ผมดูแลเรื่องประกันภัยชั้นหนึ่งให้ นะครับนะถ้าใครที่แบบว่าซื้อทรงซื้อสดมันจะมีซื้อสดกับจับไฟแนนซ์ใช่ไหมอันนี้ผมต้องแจ้งก่อนนะครับแต่ถ้าใครซื้อคันนี้ผมดูแลเรื่องประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะประกันเครื่องเกียร์ก็ดูแลให้นะครับติดต่อเข้ามาอย่าช้านะครับรถคันนี้ไมล์น้อยจริงสวยๆนะอ่ะมาดูกันต่อ อย่างตัวแชสซีนะครับตัวแชสซี นี่ ด้านล่างนะครับช่วงล่างซุ้มล้อหลังนะครับ ไม่มีการตัดต่อมานะครับไม่มีสนิมไม่มีผุนะครับ อันนี้เดิมๆนะครับ รถไม่อุบัติเหตุหนักมาแน่นอน แล้วก็ด้านท้ายสติ๊กเกอร์ Prerunner ยังติดอยู่ครบนะฮะ อ่านะมาดูด้านท้ายกันหน่อย ไฟท้ายนะครับตัวไฟท้ายเป็นหลอดไส้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีแตกลายงานะครับไฟทั้งสองข้างอันนี้อย่างที่บอกไปเป็นตัวรุ่น E พัทนะคันนี้เป็นตัว Hilux รุ่น E ตัวหนังสือ Revo อะไรพวกนี้ติดอยู่ครบ นะแล้วก็ กันชนนะครับเป็นโครเมียม กันชนเดิมติดรถมานะครับ ไม่มีร่องรอยการถูกชนมาลักยิ้มไม่มี นะ อ่าผมให้ดูด้านท้ายนิดนึงอ่ามี อันนี้รถมันรอปรับสภาพนะครับเขาเลยหยิบตัวผ้ายางออกมานะครับแต่ว่าสะโพกตัวรถ ด้านซ้ายด้านขวาเดิมแน่นอนนะครับลูกค้ามาดูใกล้ๆนะครับพวกหัวน็อตอะไรพวกนี้นะครับ คือด้านซ้ายเนี่ยไม่มีโดนมาแล้วหนึ่งนะครับส่วนด้านขวาเช่นกันนะครับรายละเอียด ไม่มีโดนเหมือนกันนะครับหัวน็อตเดิมนะครับรูน็อตกลมไม่มีผิดรูปนะครับด้านท้ายไม่มีโดน นะ อ่าถือว่าคันนี้ คุ้มสวยนะครับ ไม่อยากให้พลาดนะคันนี้นานๆจะเข้ามาดีเข้ามาทีนะที่แบบว่าสเปคดีนะครับโครงสร้างสวยรถสีเดิมไม่ได้ผ่านการทำสีมานะครับไม่น้อยต่างหากราคาดีด้วยนะแต่อุบราคาอีกนิดนึงนะฟังอีกนิดนึงเดี๋ยวบอกราคาให้นะอ่ามาดูกันต่อนะอย่างอ่า body ตัวรถนะครับ นะ เนี่ย ถ้าเราเคาะนะฟังเสียงจะรู้เลยว่ารถไม่ได้ทำสีมามันไม่มีการชนหนักมานะมันจะไม่ไม่หนาแบบดังปูปูถ้าใครเคยไปเคาะรถที่แบบว่าทำสีมา มันจะเสียงมันจะแน่นๆนะครับเนี่ยภายในนะครับเหมือนกันครับได้เป็นเบาะ เบาะหนังนะครับสภาพเบาะซ้ายขวา ตรงปีกเบาะนะครับตรงบริเวณที่เราเวลาเรานั่งเนี่ยพวกนี้มันไม่มีย้วยไม่มียวบนะครับแน่นๆเลย นะ โครงสร้างสวยมากนะครับโครงสร้างตัวรถโครงสร้างตัวเบาะนะครับเบาะสภาพสมบูรณ์ นะอ่านะโอเคอ่ะทีนี้ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นรถนิดนึง นะ จะได้ฟังเสียงตัวรถไปด้วยกันนะครับ อ่ะมา ชม นะครับมาชมกัน นะเปิดกระจกนิดนึงก่อน อ่านะใช้งานได้ปกตินะกระจกอ่ามาดูกันนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน โลนะครับ สามหมื่นสองพัน อ่า สามหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรนะครับไม่น้อยไม่น้อยจริง นะแล้วก็พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับหุ้มหนังสามก้านเลยนะครับตัวสวิตช์ตัวโลโก้สัญลักษณ์ต่างๆสภาพสมบูรณ์นะครับตัวหนังหุ้มพวงมาลัยก็สภาพสวยเช่นกันนะครับ ส่วนตัวหน้าจอแบบทัชสกรีนอันนี้นะครับก็ออกมาจากโรงงานนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับให้ดูก่อนนี่ เมนูเมนูนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับตั้งค่า setting ระบบเสียงอ่า Audio เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ เอ วี Bluetooth Audio เชื่อมต่อได้หมดเลย นะโอเคนะครับอ่าโอเคทีนี้เดี๋ยว ผมจะให้ดูโครงสร้างด้านหน้า เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์และโครงสร้างด้านหน้าดีกว่าว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับ อ่าขออนุญาตนิดนึงนะโอเคปิดกระจกก่อนเดี๋ยวแอร์ออก นะครับ อ่ามาดูกันนะครับ อ่าอันนี้เครื่องยนต์อ่าน่าจะมีการทำความสะอาดเครื่องยนต์มาแล้วรอบหนึ่งนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดสี่ ลิตรคันนี้มาพร้อมแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ ห้องเครื่องค่อนข้างสมบูรณ์นะครับตัวหม้อน้ำนะครับสติ๊กเกอร์โตโยต้ายังติดอยู่ครบนะครับถ้าเราไล่จุดสำคัญสำคัญนะครับ ให้ดูตามซอกพวกนี้นะฮะเนี่ยซอกด้านใน แก้มซ้ายแก้มขวานะอันนี้ด้านขวานะครับ มันไม่มีร่องรอยของสนิม นะครับเนี่ยเราไล่มานะครับคานหน้ารูน็อตเหลี่ยมรูน็อตกลมเหลี่ยมรีนะครับไม่มีผิดรูป สัญลักษณ์ตัว R ด้านขวาอันนี้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับตัว R ไล่มาฝั่งตรงข้ามกันคือด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้าย ก็ยังเห็นได้ชัดเจนนะนั่นหมายความว่าคานหน้ามันไม่มีขยับหลุดออกจากตำแหน่งนะครับไม่มีการชน นะ เนี่ยคานหน้าเดิมๆเลยแล้วก็แผ่นเพจ แผ่นเพจนะครับ สภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแกะรอยแงะ นะครับตัวแผ่นเพจ แล้วก็ตัวเพจมกสติ๊กเกอร์มกตรงนี้นะครับส่วนตัวฝากระโปรงเองอันนี้ก็เป็นฝากระโปรง part เดิมนะครับแผ่นกันความร้อนอยู่ครบ นะ รายละเอียดต่างๆนะครับ สภาพสมบูรณ์มาก นะคันนี้คุ้มนะครับ ราคานะครับ สำหรับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus สี่ ประตู Prerunner นี้นะปี สิบแปดจุดสิบเก้า ราคาเปิดอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ ออกรถกับผมคันนี้ผมดูแลประกันภัยชั้นหนึ่งให้ ประกันเครื่องเกียร์ผมก็ดูแลให้ แล้วก็เรื่องยางผมก็ดูแลให้นะครับ รีบติดต่อเข้ามาครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ผมโอ๊ตรถมือสองยินดีให้บริการนะ เบอร์ขึ้นให้ด้านล่างแล้ว รีบติดต่อเข้ามาสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อน และคลิปหน้าผมจะมารีวิวคันไหนนั้นห้ามพลาด วันนี้ผมขอตัวลาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อน และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ